ผลพวงจากละครน้ำดีแจ้งเกิด3หนุ่มวันเฉลิม ยอร์ช Yongsin แม็คณัฐพัฒน์และน้องเมลิคให้กลายเป็นซุปตาขวัญใจพี่ป้าน้าอาทั้งประเทศไปเรียบร้อยค่ะ แถมทำให้ชีวิตวัยเด็กของ3หนุ่มน้อยเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงซะด้วย เพราะมีงานโชว์ตัวไม่แพ้ดารารุ่นพี่ๆ แถมไม่ว่าจะโผล่หน้าไปที่ไหนนะคะ ก็จะมีแฟนๆเข้ามาขอถ่ายรูป แชร์ภาพความน่ารักตลอด ผู้จัดงานอีเวนต์จึงรุมจีบอยากได้3ส่วนไปช่วยเรียกแขกจนสับคิวแทบไม่ทันเลยล่ะค่ะ แต่กว่าจะโด่งดังเป็นที่รู้จักขนาดนี้นะคะ ทั้ง3หนุ่มน้อยก็ต้องผ่านการ casting หรือทดสอบความสามารถมาหลายอย่าง และก็มีผลงานเล็กๆ น้อยๆ ทั้งถ่ายแบบและถ่ายโฆษณามาแล้วนับไม่ถ้วนค่ะ วันนี้ Nine Entertain ก็เลยขอตามติดชีวิตการทำงานของน้องๆ มาให้ชมกันว่า ตัวเล็กแค่เนี้ยแต่สู้ขาดใจเลยละค่ะ โดยพี่คนโตยอด Yongsin วัย 11 ขวบ ที่ต้องรับหน้าที่ดูแลน้องๆวัยซนทั้งสองคนก็บอกว่า ชื่นชอบงานแสดงมากๆค่ะ แต่บางครั้งก็รู้สึกเหนื่อยเมื่อต้องถ่ายละครแบบหามรุ่งหามค่ำ
เมื่อก่อนนะครับ เคยเหมือนกัน เคยแบบว่าเหนื่อยแบบ กลับบ้านมา เลิกจากกองตี 4เงี้ยครับ ก็ไปถ่ายเช้าเนื้อเก้าอีกตอน6 โมง ครับก็ได้นอนแค่ชั่วโมงเดียว แล้วก็ รู้สึกเหนื่อย แม่ก็เลยบอกว่า เราอย่าท้อลูก เราต้องสู้
เพื่อนๆเราที่โรงเรียนตอนนี้พอรู้ว่าเราเป็นดาราเขาเห่อเราอะไรยังไง
ส่วนมากจะเป็นพี่ป.6 ป.4 ป.3 ป.2 ป.1 แล้วก็อนุบาลป.5 ไม่มีนะครับป.5 ชั้นเดียวกัน ก็เอ้ยหวัดดีหวัดดีสบายสบาย
ส่วนวันเฉลิมรุ่น2น้องแม็คณัฐพัฒน์รายนี้เข้าวงการตามรอยพี่สาวน้องมายณภัทรนันท์ด้วยการเอ่ยปากบอกคุณแม่ว่าอยากเล่นละครบ้างค่ะ หลังติดสอยห้อยตามพี่สาวไปกองถ่ายบ่อยๆ และแม้จะมีอายุเพียงแค่6 ขวบเท่านั้น แต่ก็มีความรับผิดชอบไม่แพ้ผู้ใหญ่เลยละค่ะ เพราะเจ้าตัวจะทำการบ้านท่องบทอ่านสคริปต์มาก่อนทุกครั้ง และถึงบางงานอากาศจะร้อนไปสักนิด แต่ก็ยังมีรอยยิ้มแจกให้คนที่ร่วมงานด้วยยิ้มตามได้เสมอค่ะ
น้องแม็คเนี่ยคือเขาไม่มีแววไม่ได้มีแววหรือฉายแววอะไรเลยก็คืออยู่ดีๆเขาก็บอกว่าเขาว่าอยากไป cast งานละคร ก็คืองานละครทองเนื้อเก้าเนี่ยค่ะแล้วก็เป็นเรื่องแรกของเขาอะไรอย่างเงี้ย
คือโค้ชร้ายก็ถ่ายมาแล้ว ก็เลย อยากเล่นละครบ้าง
ไม่มีงอแงแต่เขาจะมีเครียดเวลาที่แบบว่ารู้ว่าเขาจะต้องเจอฉากร้องไห้อะไรเงี้ยคือเขารู้สึกว่า คือเด็กอะเหมือนอยู่ดีๆจะให้เขาร้องเงี้ยมันก็ยาก
ยากครับ ก็ต้องมีครูบิวครับ ก็เขาบอกว่าจะเอาแม่ไปตัดหู
คือถ้าเขายังชอบอยู่แล้วเขายังแบบอยากจะทำอะคุณแม่ ก็สนับสนุนเขาอะไรเงี้ยก็คือถ้ามีแคสละครหรือเขาติดต่อละครมาอะไรเงี้ยก็คือก็อยู่ที่เขาเลยอะค่ะถ้าเขายังอยากทำ
อยากเล่นกับ พี่เจมส์ครับ
เจมส์จิ
ครับ เพราะแม่ชอบ
ขณะที่น้องเล็กสุดท้องเมลิกเอเฟ่ไอจูนลูกครึ่ง3เชื้อชาติ ตุรกีไทยจีนวัย3ขวบที่กำลังหน้าฟัดหน้าหยิก ก็มีแฟนคลับไม่แพ้พี่ๆทั้งสองหนุ่มนะคะ ซึ่งแม้จะฉายแววซุปตาตั้งแต่เด็ก แต่เพราะเด็กก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำก็เลยต้องมีของเล่นมาหลอกล่อตอนงอแงเวลาที่ต้องทำงานค่ะ
ต้องเข้าใจอารมณ์เขาต้องเข้าใจว่าเด็กคนนี้เขาชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยอย่างน้องเมลิกอย่างเงี้ยค่ะดูตอนแรกก่อนที่แม่จะพาเข้าฉากเราก็แบบรู้เลยน้องเขาชอบรถก็จะซื้อรถเก็บไว้เป็นรางวัลอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้ให้แบบพร่ำเพรื่อนะคะคือเหมือนกับว่าวันนี้เขาทำดีหรือว่าแบบมีอะไรที่ต้องต่อรองหรือเขาเหนื่อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกเนี่ยถ้าเกิดว่าเนี้ยเดี๋ยวจะได้รถนะได้คานะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบอยู่ข้างๆกล้องกันก็ล่อกันก็ช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างน้องบางคนก็ยังมีเรียนเรามีวิธีการรับงานหรือแบ่งเวลาเรียนกับการทำงานของน้องเขายังไงบ้าง
ใช่มีก็อย่างตอนนี้ค่ะก็คือละครอ่ะน้องแม็กกับน้องยอร์ชนะคะอูจะพยายามรับให้เป็นพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ ใช่ถ้าอีเวนต์ก็ไปเป็นจันทร์อังคารพุธหรือว่าหลังเลิกเรียนถ้าเลี่ยงได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นเสาร์อาทิตย์ให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเกิดรับงานอย่างเงี้ยครึ่งวันบ่ายได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบใช่จะพยายามเลี่ยงให้
แม้ว่าน้องๆแต่ละคนจะเริ่มทำงานกันตั้งแต่ยังเด็ก และต้องรับผิดชอบหน้าที่เทียบเท่ากับผู้ใหญ่นะคะ จนทำให้ดูโตกว่าเพื่อนๆในวัยเดียวกัน แต่ทั้งยอชแม็กและเมลิกก็ยังไม่ทิ้งชีวิตวัยรุ่นไปซะทีเดียวค่ะ เพราะทุกครั้งที่ได้ทำงานก็เหมือนกับน้องๆได้สนุกไปกับสิ่งที่พวกเขาชอบนั่นเองค่ะ